วันนี้ยี่สิบเจ็ดมกราคมครับตรงกับวันเกิดนะฮะก็ จะสวดมนต์ไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลต่อตัวเอง แล้วก็ถวายข้าวนะ ข้าวพระพุทธนะฮะข้าวกับข้าว น้ำแล้วก็ดอกไม้นะฮะก็ จะสวดมนต์ เพื่อเป็นสิริมงคลต่อตัวเองนะฮะ นะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภควาสาวกสังโฆ อุชุกปฏิโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสะอัฏฐปุรัสกาเอสะภะคะโวภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญังเปตังโลกัสสาติ ท่องพระปริตนะฮะ วิปติปฏิปายะสัพพะสัพพยาสัพพะทุกขวินาสายะปริทังภูธมะกลัง วิปติปฏิปายะสัพพะ โลคะวินาสายะปริทังภูธมะกลังวิปติปฏิปายะสัพพะพพยะวินาสายะ ปริทังภูธมะกลัง สวดคาถานะ แคล้วคลาดเดินทางนะฮะสัทธาชนุงอากติตุง นัตวาวิสัตเชตุงนาทสิสัทธาชนุงอากติตุงนัตวาวิสัตเชตุงนาทสิ สัทธาชตุงอากติตุงนัตวาวิสัตเชตุงนาทสิก็เดินทางไปไหนก็แคล้วคลาดนะ แล้วคาถาแคล้วคลาดหายตัวฮะ หรือว่าเออปลอดภัยนะฮะ พุทธมาอุนะโมพุทธิยะพุทธมาอุนะโมพุทธิยะพุทธมาอุนะโมพุทธิยะนะฮะ คาถาพรหมคุ้มครองโลกนะฮะพรหมจโลกาธิปติสหันปฏิอนัตถิลังอายาจถะสันไตระสัตตปรัสกาเทสิเสตุอนุกัปปิมังปะชัง อ่า อ่าก็สวดคาถาเวลาไปไหนก็คล้องคอนะฮะ จะใส่พระไปก็ท่องคาถา อ่า อัน ท่องคาถานะครับ พุทธังอาราชทานังธัมมังอาราชทานัง สังฆังอาราชทานัง พุทธังปสิทธิเมธัมมังปฏิเม สังฆังปฏิเมอิทธิฤทธิสาธุก็เวลาสวม พระจะไปไหนนะก็ท่องคาถานี้ฮะพุทธังอาราชทานังธัมมังอาราชทานังสังฆังอาราชทานังพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมอิทธิฤทธิสาธุเวลาจะคล้องคอนะ ก็สวมพระไป อ่าแล้วต่อมาก็ คาถายากจนนะฮะวิรัทโยวิรโกนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมณีมามะพุทธสะสวาโหม วิรัทโยวิรโกนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานีมานะพุทธสะสวาโหม วิรัทโยวิรโกนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสวาโหมสาธุขอให้มีสุข ขอให้มีโชคลาภ ขอให้ร่ำรวยนะ คาถาต่อไปนะฮะก็มี เสริมบารมีฮะปะโตเมตังปะระชีวนังสุขโตจุติ จิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติ ปะโตเมตังปะระชีวนัง สุขโตจุติจิตตะเมตะ สุขติโตจิ ปะโตเมตังปะระชีวนัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติ สาธุ ก็วันนี้ก็มา สวดมนต์ไหว้พระให้กับตัวเองเพื่อเป็นสิริมงคล ต่อวันนี้ซึ่งวันนี้ก็เป็นวัน ดีเป็นวันเกิดครบรอบ แล้วก็ถวายข้าวพระพุทธ ที่อยู่ในถาดนี้ ขอบุญบารมีต่างๆที่สวดมนต์นี้ให้เป็นสิริมงคลแก่เจ้าของตัวเอง เพื่อขอ ถวายเครื่องปัจจัย เป็นข้าวน้ำ กับข้าว ในครั้งนี้ เพื่อเป็นความสุขตัวเอง ขอ รับ ไป เพื่อ ความสุข ต่อตัวเองเถอะสาธุ นะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ ก็จบแค่นี้นะครับสำหรับสวดมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลต่อตัวเองนะเพราะ วันนี้เป็นวันเกิดของตัวเราเองนะก็ อยู่แต่บ้านก็ไม่ได้ออกไปไหนฮะก็สวดมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลนะฮะก็ขอ มีความสุข ตลอดไป สำหรับตัวเองก็แล้วกัน